บ่วงสวาทซาตาน ณ โรงพยาบาล กริดนอนไม่ได้สติอยู่หลายวัน จนอาการเขาดีขึ้น แต่รอยแผลที่หน้านั้นยังคงบวมปูด ป้าแช่มกับกวินทิพย์พูดคุยและสนิทกันมากขึ้น ป้าแช่มมั่นใจว่ากวินทิพย์จะสามารถมารักษาแผลใจให้กับกฤษดาได้ คุณหนูอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะคุณทิพย์ อีกไม่นานก็คงจะได้ออกจากโรงพยาบาล ป้าเราเป็นห่วงจริงๆ ตอนนี้คุณวิทย์ก็กลับไปทำงานไม่ค่อยจะสะดวกมาแล้ว ดีนะคะที่มีคุณทิพย์อยู่ ไม่รู้ว่าตื่นมาแล้ว คุณหนูจะทำหน้ายังไงเมื่อเห็นหน้าตัวเอง และที่สำคัญ ถ้ารู้ว่ามีภรรยาแล้ว กวินทิพย์ถอนหายใจ เอางี้นะคะป้า การแต่งงานมันเป็นเพียงแค่สัญญา ทิพย์ให้เขาเข้าใจว่าทิพย์เป็นคนดูแลเขาดีกว่าค่ะ กวินทิพย์หาทางออก ก็ดีนะคะ เดี๋ยวรู้ความจริงก็เตลิดอีก ป้าแช่มเป็นห่วง แม่ แม่ พ่อ เสียงของกิจพูดออกมาเบาๆ คุณหนู คุณหนูฟื้นแล้วเหรอคะ ป้าแช่มดีใจจึงรีบวิ่งไปหากฤษลืมตาขึ้นมาเห็นป้าแช่มยืนอยู่ เขาพยายามเอื้อมมือไปจับ ป้าแช่มจึงยื่นมือมาจับมือของเขา คุณหนูฟื้นแล้ว ป้าเรียกพยาบาลก่อนนะคะ ป้าแช่มกดกริ่ง พยาบาลเข้ามาดูแล กฤษมองไปเห็นผู้หญิงแปลกหน้ายืนอยู่ เขาพยายามหลีตามอง เออ คุณทิพย์นะคะ เธอมาดูแลคุณหนูนะคะ ป้าแช่มบอก กฤษดากระพริบตารับรู้ อาการของกฤษดาเริ่มดีขึ้น ท่ามกลางการดูแลของกวินทิพย์ เขาเริ่มทานข้าวมากขึ้น โต้ตอบมากขึ้น อาการดีขึ้นรวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ กวินทิพย์ลาออกจากงานตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญา เพื่อจะได้ดูแลกิจอย่างเต็มที่ วรวิทย์สัญญาว่าจะให้เงินเดือนแก่กวินทิพย์เดือนละห้าหมื่นเพื่อเป็นการตอบแทน แม้เธอจะปฏิเสธก็ตาม คุณทิพย์ ผมหิวน้ำ กฤษดาพูดกับกวินทิพย์ ได้ค่ะ กวินทิพย์เดินไปหยิบน้ำมาป้อนเขา คุณเป็นพยาบาลเหรอ เขาถาม กวินทิพย์ส่ายหน้า เขาขมวดคิ้วงุนงง รู้แค่ว่าฉันมาดูแลคุณก็พอค่ะ จากนั้นก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เขา อาการของเขาดีขึ้นมาก หมอจึงอนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ แต่ขาข้างที่เคยหัก ตอนนี้ก็กลับมาหักอีกครั้ง เมื่อกลับมาถึงบ้าน กวินทิพย์พักอยู่ห้องตรงข้ามของเขา แต่เธอดูแลเขาตลอดเวลา ช่วยทำกายภาพบำบัด แต่เมื่อใดที่กฤษดาส่องกระจก ก็จะโมโหร้ายทุกครั้ง ใบหน้าที่เคยเรียบเนียนของเขา บัดนี้มีแต่รอยแผลเป็นราวกับซาตาน ขาที่เคยกลับมาเดินได้ก็ต้องมาหักอีกครั้ง เขาจำกวินทิพย์ได้หญิงสาวที่ยืนอยู่ที่จุดเกิดเหตุจนเขาต้องหักพวงมาลัยหลบเธอทำให้เขาเป็นแบบนี้ เขามักจะโมโหร้ายขว้างปาข้าวของใส่เธอ ผลักจานจนแตกกระจาย บางครั้งเศษจานก็บาดมือกวินทิพย์จนเลือดไหลนองแต่กวินทิพย์ก็ไม่เคยโกรธหรือโมโหเขาเลยเธอทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ เธอทนรับความกดดันทุกสิ่งจนป้าแช่มสงสาร คุณทิพย์คะ ถ้าไม่ไหวก็เดินออกมานะคะ ช่วงนี้คุณกฤษกลับมาโมโหร้ายอีกแล้ว คุณหนูคงจะเครียดนะคะ ทั้งเดินไม่ได้ ทั้งหน้าก็มาเสียโฉมอีกมีอะไรให้ป้าช่วยบอกได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะป้าแช่ม ทิพย์ไหวค่ะ มันคือความรับผิดชอบของทิพย์ มันคือหน้าที่ กวินทิพย์ปาดน้ำตา จากที่เคยผ่านการทำกายภาพบำบัดมาแล้วกฤษจึงพอรู้วิธีทำให้ผ่อนแรงกวินทิพย์ไปเยอะ เขายังคงมองไปที่สวนสวยนั้น ระลึกภาพที่เขาและอุษาเคยนั่งคุยกันในวันนั้น ผู้หญิงคนแรกคนเดียวที่ทำให้เขาเปิดใจ กลับมาหลอกให้เขารัก แล้วก็จากไป มันคือความเจ็บปวดที่สุด ยิ่งมองไปที่กวินทิพย์รูปร่างหน้าตาก็คล้ายคลึงกับอุษาแต่ต่างกันที่ไม่ฉอเราะ เงียบครึ้มถามคำตอบคำ ยิ่งทำให้เขาหงุดหงิด นี่คุณผมก็จะหายแล้วนะ คุณก็คงจะไปแล้วสินะ เขาถาม กวินทิพย์มองแต่ไม่ตอบจากนั้นก็ไปหยิบจานข้าวมาให้เขาเมื่อเธอนำมาวางบนโต๊ะ ก็มีเสียงดังขึ้น เพร่ง จานหล่นแตกกระจายเศษจานกระเด็นไปโดนเท้าของกวินทิพย์ โอ๊ย เธอร้องด้วยความเจ็บปวด เกิดอะไรขึ้นคะป้าแช่มกับลุงอ่ำรีบวิ่งขึ้นมา คุณทิพย์คุณทิพย์เป็นยังไงบ้างคะ ป้าแช่มวิ่งมาพยุงกวินทิพย์ คุณหนูคะ ป้าขอร้องได้ไหมคะอย่าทำคุณทิพย์อีกเลยแกมาช่วยดูแลคุณหนูนะคะแล้วอีกอย่างแกก็เป็น ป้าแช่มกำลังจะพูด เป็นอะไรป้าแช่มกฤษดาถามหนูทิพย์ก็เป็นภรรยาแกไงตากิจวรวิทย์เดินเข้ามา กฤษดามองหน้าวรวิทย์ด้วยความตกใจ ก็หนูทิพย์จะมาดูแลกฤษในฐานะภรรยา วรวิทย์พูดเน้น นาวิทย์พูดอะไรผมไม่เข้าใจ ผมไม่ได้ความจำเสื่อมที่จะจำไม่ได้ว่าตัวเองมีเมียหรือไม่มีกฤษไม่ได้ความจำเสื่อมแต่ตอนที่กฤษนอนป่วยที่โรงพยาบาลหนูทิพย์มาคอยดูแล และทำสัญญาเป็นภรรยาแกแล้ว หมายความว่ายังไงทำไมผมถึงไม่รู้เรื่อง พ่อของหนูทิพย์เป็นลูกหนี้ของพ่อกฤษและเขาทำสัญญาเพื่อยกหนี้และมาดูแลกฤษแทนน้า ผมดูแลตัวเองได้ไม่ต้องมีใครมาดูแลทั้งนั้นออกไป นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันกฤษคิดน้าเองก็เหมือนกันไม่ต้องมายุ่งกับผมเลยปากก็บอกว่ารักว่าห่วงก็แทบจะไม่เคยมาดูแลแล้วยังจะหาใครอีกก็ไม่รู้มาให้ผมออกไปผมไม่รับอยากได้ก็เอาไปเองสิ คุณหนูอย่าพูดแบบนี้นะคะคุณหนูใจเย็นๆนะ ป้าแช่มมาห้ามศึก ไม่ผมไม่สนใจหรอกเขาก็แค่น้าแต่ละวันก็แทบจะไม่มาให้เห็นอยู่แล้ว อย่าพูดกับคุณพ่อแบบนี้สิคะคุณวิทย์ไม่อยู่บ้านมัวแต่ทำงานหามรุ่งหามค่ำก็เพราะต้องดูแลบ้านหลังนี้ดูแลคุณหนูนะคะ ไม่งั้นคุณคุณอาจจะล้มละลายได้นะคะถ้าไม่มีคุณวิทย์ พ่อ เมื่อกี้ป้าพูดว่าพ่อหมายความว่ายังไงพ่อแม่ผมตายไปแล้วกฤษดาถามวรวิทย์หันมาส่ายหัวห้ามไม่ให้ป้าแช่มพูดต่อ แช่มขอพูดนะคะคุณวิทย์ คุณวิทย์คือพ่อแท้ๆของคุณหนูนะคะ คุณวิทย์กับคุณแม่แท้ๆของคุณหนูมีคุณหนูตั้งแต่วัยรุ่นค่ะ จึงทำให้เลี้ยงดูไม่ได้ เลยยกให้คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายดูแลแทน ส่วนคุณวิทย์ก็บินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศจนจบ และเลิกลากับคุณแม่แท้ๆของคุณหนูไป คุณวิทย์ดูแลคุณหนูมาตลอดคุณหนูเองก็รู้ แต่ตั้งแต่คุณท่านเสียคุณวิทย์ก็ต้องทำงานหนัก จนไม่ได้มาอยู่ดูแลท่านก็โทรมาถามไถ่ตลอดและแวะมาดูแลคุณหนูทุกคืนตอนที่คุณหนูหลับไปแล้ว พอแล้วแช่ม หากกิจไม่เข้าใจในสิ่งที่น้าทำไม่เป็นไร แต่กิจรู้ไว้นะ น้ารักกิจที่สุดวรวิทย์พูดแล้วเดินจากไปอย่างน้อยๆพ่อคนนี้ก็พยายามทำเพื่อลูกเต็มที่แล้ววรวิทย์คิดกฤษงงกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้รับรู้ทั้งเรื่องภรรยาทั้งเรื่องพ่อ เขาเองไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เข้าใจเลยเสียงที่ดังโวยวายทำให้กวินทิพย์รับรู้ทุกเรื่องราวและเห็นใจกฤษดา ผมขออยู่คนเดียวสักพัก ป้าเก็บของเสร็จก็ออกไปได้แล้วนะ เขาพยายามคิดทบทวนที่ผ่านมาทุกคนรู้หมดว่าวรวิทย์คือใคร มีเขาคนเดียวที่เพิ่งรู้ทั้งๆที่มันคือเรื่องสำคัญของเขาแท้ๆ เช้าวันรุ่งขึ้นกวินทิพย์เดินเข้ามาในห้องนอนและเช็ดตัวให้เขาเหมือนเดิม นี่คุณ หิวเงินมากเลยเหรอถึงต้องเอาตัวเองมาตกต่ำขนาดนี้ เขาถามพลางค่อนขอด กวินทิพย์ไม่ตอบเขาโมโหหนักขึ้น ฉันถามทำไมไม่ตอบเขาบีบแขนเธอเธอพยายามกลั้นความรู้สึกเจ็บไว้ และเช็ดตัวจนเสร็จทิพย์ขอตัวก่อนนะคะกวินทิพย์ยกขันน้ำออกมา ทนได้ก็ทนไปเขาพูด จากนั้นเขาก็กลั่นแกล้งเธอสารพัด กวินทิพย์ไม่โต้ตอบยังคงทำหน้าที่ของเธอต่อไปจนเขาเริ่มหายดี ส่วนวรวิทย์ก็ยังคงมาหากฤษดาทุกวันแม้เขาจะไม่พูดด้วย หรือเมินใส่ก็ตาม เมื่อเขาหายดีเดินได้แล้ววรวิทย์จึงให้จรัส พากฤษดาไปทำศัลยกรรมเพื่อให้ใบหน้ากลับมาเหมือนเดิมเมื่อทุกอย่างดีขึ้นเขาจึงอยากจะลองใจกวินทิพย์ เขาให้เธอทำงานบ้านราวกับเป็นแม่บ้านพูดจาจิกกัดสารพัดแต่กวินทิพย์ก็ทำด้วยความเต็มใจ มันคือหน้าที่ของเธอ แต่ลึกๆเธอก็เริ่มมีใจให้กับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะร้ายราวกับซาตาน วันหนึ่งกวินทิพย์เดินทางกลับบ้านเพื่อไปดูแลพ่อแม่บ้างกฤษดารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเขาจึงเดินทางไปที่บ้านของกวินทิพย์ และเขาก็เห็นกวินทิพย์นั่งคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง เธอดูมีความสุขมากมีรอยยิ้มที่สดใส ซึ่งรอยยิ้มนี้เขาไม่เคยได้จากเธอเลยณตอนนั้นเขาเริ่มร้อนรุ่มอยู่ในใจอย่างบอกไม่ถูกเขารู้สึกไม่ชอบใจที่เธอคุยกับผู้ชายคนนั้นเขาจึงเดินไปแล้วดึงกวินทิพย์เพื่อกลับบ้าน กวินทิพย์จำใจล่ำลาพ่อแม่และเพื่อนของเธอพางเดินตามกฤษดาไป ปีชาและจิตรีมองลูกสาวด้วยความเป็นห่วงต่อไปนี้ถ้าหากคุณจะคุยกับใครหรือผู้ชายคนไหน ผมก็ต้องอยู่ด้วยเสมอเพราะคุณจำไม่ได้หรอว่าคุณเซ็นสัญญาในฐานะภรรยาผมเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องให้เกียรติสามีตัวเองด้วยเขาทำหน้าจริงจัง ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องทำตามด้วย ค่ะ พูดเป็นอยู่คำเดียวเหรอเขาถามกฤษดาเริ่มมีน้ำโหเขาจึงจอดรถแล้วใช้มือจับคางของกวินทิพย์ ต่อจากนี้ คุณคือเมียของผมเขาบรรจงจูบปากลูกกระจับนั้นอย่างดูดดื่ม จากนั้นก็บึงรถกลับไปยังบ้านเมื่อจอดรถเสร็จเขาก็คว้าแขนของเธอตรงไปยังห้องนอนปิดประตูลงกลอน จากนั้นก็ถลกเสื้อของเธอออกก่อนที่จะถาโถมเพลงรักอย่างดุดันด้วยความโกรธ กวินทิพย์ตกใจ แต่ก็เคลิบเคลิ้มตามแรงรักนั้น ทั้งคู่บรรเลงเพลงรักด้วยความวาบหวาม หลายบทเพลง จนหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เช้ารุ่งขึ้นกรีดตื่นมาแต่ไม่เจอทิพย์เขาตกใจและร้อนใจมาก เหตุการณ์เมื่อคืนทำให้เขารู้ตัวว่ารักกวินทิพย์มากรักมาตั้งแต่ที่เธอมาดูแลเขา มันไม่ใช่ความรักที่หวือหวา แต่มันคือความรักแท้ที่ค่อยๆซึมลึกลงไปในใจเขา จนตัวเขาเอง ก็ไม่รู้ตัว เหตุการณ์เมื่อวานทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่า กวินทิพย์คือคนที่เขารักที่สุด ความดีของเธอชนะใจเขา เขาวิ่งตามหากวินทิพย์รอบบ้านหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอมันยิ่งทำให้เขาร้อนใจกฤษดาจึงตัดสินใจไปที่สวน เมื่อเขามองไปก็เห็นกวินทิพย์เงยหน้าขึ้นท่ามกลางดอกไม้ เธอยิ้มให้เขาอย่างที่เขาต้องการ ทุกอย่าง ราวกับหยุดลงพร้อมกับภาพที่สวยงามนั้น ภาพนี้เขาไม่อยากให้จางไป เขารีบวิ่งไปกอดกวินทิพย์ ผมคิดว่าทิพย์จะไม่อยู่ซะแล้ว กวินทิพย์ยิ้ม ฉันขอตัวไปเตรียมอาหารให้คุณก่อนนะคะ กวินทิพย์พูด ให้ป้าแช่มทำเถอะคุณพักได้แล้ว ต่อไปนี้หน้าที่ของคุณคือดูแลผม ตลอดไป ทิพย์ ผมรักคุณนะ กวินทิพย์ยิ้ม จากนี้ไปบ้านหลังนี้จะกลับมาสดใสอีกครั้ง เพราะรอยยิ้มของคุณนะทิพย์ กฤษจูบไปที่แก้มของกวินทิพย์ทั้งสองข้างด้วยความรัก ในช่วงบ่ายของวันนั้น วรวิทย์ก็เดินทางมา ตอนนี้กฤษเริ่มหายดีแล้วนะ น้าคิดว่ากฤษควรไปทำงานที่บริษัทของเราได้แล้ว ในฐานะผู้บริหาร วรวิทย์พูด ในใจก็กลัวว่าจะถูกปฏิเสธ ครับ ยินดีครับ บริษัทนั้นก็เป็นของผมเหมือนกัน ผมคิดว่าผมจะบริหารต่อจากพ่อกับแม่ ขอบคุณมากนะครับ ที่คุณเข้ามาดูแลบริษัทจนดีขึ้นขนาดนี้ น้าดีใจนะ ที่กฤษพร้อมจะสานต่อ ตัวน้าเองก็คงจะย้ายไปคุมสาขาใหม่ที่ต่างประเทศ กฤษดาได้ยินก็ตกใจ แต่ต้องเก็บอาการไว้ คุณหมายถึง หมายถึงไปตั้งรกรากที่นั่นถาวร วรวิทย์พูด คุณมันเห็นแก่ตัว คุณทิ้งลูกของคุณให้คนอื่น แล้วตอนนี้ก็ยังจะจากเขาไปอีก กฤษน้าขอโทษ น้ากลัวกฤษอึดอัดใจ น้ายอมไปดีกว่า คุณรู้ไหมว่าผมเหงา เดียวดายแค่ไหนที่รู้ว่าไม่มีใคร ตอนนี้คุณยังจะมาทิ้งผมอีก คุณเป็นพ่อที่แย่มาก น้ำตาของลูกผู้ชายเริ่มไหล เขายกมือขึ้นปาด ผมกำลังจะแต่งงานกับทิพย์ และผมอยากให้คุณมาร่วมงานด้วยในฐานะพ่อ แต่ถ้าจะดีกว่านั้น ผมอยากให้คุณอยู่กับเราที่นี่ตลอดไป ได้ไหมครับพ่อ กฤษพูดทางน้ำตา ลูก ลูกพ่อ พ่อขอโทษกับทุกสิ่งที่ผ่านมานะ ต่อไปนี้ พ่อจะขออยู่ดูแลลูกนะ วรวิทย์โอบกอดลูกชายด้วยความรัก จากนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของกฤษดาก็กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง นั่นเพียงเพราะเขาทุกคนเปิดใจ เข้าใจ และพร้อมจะมอบความรักให้แก่กันอีกครั้ง ความสุขก็กลับคืนมา ส่วนกฤษดากับกวินทิพย์นั้น สัญญาปลดหนี้ของเขาก็กลายเป็นสัญญารัก ตลอดกาล จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara มาร่วมติดตามนิยายในเรื่องต่อๆไป แล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อให้ช่องของเราอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงาให้แก่คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ